สถานีบางโพ
นี่เป็นสายเงิน
บางโพ
แต่เขา
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ลองดูกันหน่อยเผื่อมัน เขาก็จะได้เป็นความรู้เขาด้วย
บางโพ Station
คืออันนี้มันปุ่มไฟฟ้าไงแต่ว่า
Please mind the gap between train and platform.
ไฟฟ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมาสถานีบางโพผมจะมาดูรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เขาว่าสวยกันสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย เนี่ยครับจุดที่รถไฟฟ้าออกจากสถานีบางโพนะครับ ซึ่งจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับ นี่รถออกไปแล้วครับ ว่า สั้นนิดเดียวเองเนาะ นึกว่าข้ามยาว แค่นี้เองครับผม นี่คือจุดที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่เลยจุดนี้เป็นวิวที่เขาว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แต่พอผมมาดูจริง นิดเดียวเองนะมีกี่เสาล่ะ1 2 3 4 4เสาเองนะครับผม ที่ข้ามนะครับโน่น ข้ามไปถึงจุดนู้นแล้วครับก็ไปสถานีต่อไปเลยนะครับผม ซึ่งบริเวณรอบๆก็จะเห็นโรงพยาบาลยันยีนะฮะนั่นนะและที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐสภาแห่งใหม่นะครับเป็นโดมทองริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวยงามนะครับตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใส นี่เป็นโดมทองอยู่ข้างบนเลย ถือว่าเป็นสถานที่อันทรงเกียรตินะครับที่ใช้ในการบริหารประเทศนะครับเพราะเป็นรัฐสภานะครับที่ประชุมรัฐสภานะครับในนโยบายต่างๆนั่นแหละครับ และฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวรถไฟฟ้าข้ามนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนนะครับที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับรถไฟฟ้า ซึ่งเราก็จะเห็นเนี่ยครับลองซูมใกล้ๆนะครับเราจะเห็นชัดแค่ไหนเนี่ย ชัดแบบนี้เลย ซึ่งข้ามมานะครับ จากบางพระนะครับผม ซึ่งจุดนี้จากบางพระมา นี่นะครับก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับแต่ถ้าจาก หัวลำโพงไปบางพระจะลอดนะครับ มาแล้ว ไปกลับแล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่โรงเรียนที่อยู่ รัฐสภาเก่านะครับ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ โยธินบูรณะ นี่ เป็นรูปสวยงามเลยนะ เป็นรูปโดมนะฮะ